นะคะมอะไรนะถูกต้องม
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวสรารัตน์ชัยวงศ์ อยู่มัธยมศึกษาปีที่3มาจากโรงเรียนศรีสมุทรค่ะ
ม3นะคะเราล่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุภมงคลวิจารณ์ อยู่ระดับชั้นม.6 มาจากโรงเรียนเทพราชวิทยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
มาไกลถึงสุราษฎร์เลยนะคะ จริงๆแล้วว่าเคยได้รางวัลอะไรหรือยัง เคยได้รางวัลอะไรมาคะ
ขลุ่ยเพียงออกับซออู้ครับ
2รางวัลแล้ว ค่ะ วันนี้ล่ะ <laughs> ไม่กล้าบอกว่าจะได้รางวัลในวันนี้ เกรงใจน้องใช่ไหม <laughs> ค่ะ ประกวดศรทองมาแล้วกี่ปีเอารวมตั้งแต่ที่ได้รางวัลมาด้วย
ประมาณ8 ปีได้ครับ
8 ปีตั้งแต่ประถมเลยทั้งนั้น
ครับ ประมาณป.5
ป.5 ก็ประกวดแล้วเนาะแต่ก็ได้รางวัลแล้วนี่ว่าวันนี้ก็ไม่ต้องได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อถือว่าให้น้องแมนมากๆเลยเป็นคนเดียวเป็นผู้ชายคนเดียว
ครับ ครับ
นะคะอ่ะต่อเนื่อง สรารัตน์ค่ะ ประกวดมาแล้วกี่ปี
7 ปีค่ะ
ตั้งแต่
ป.2 ค่ะ
ป.2 นะคะเคยได้รางวัลอะไรมาแล้วบ้าง
ก็ชนะเลิศซออู้กับซอด้วงค่ะ
ชนะเลิศทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้อีก
ตอนประถม
น้องชนะเลิศตั้งแต่สมัยประถมนะคะทั้งซออู้และก็ซอด้วงด้วยนะคะถ้าวันนี้ชนะเลิศเราจะไปต่อที่
ซออู้ค่ะ
ซออู้นะคะ จะกวาดรางวัลทุกซอเลยเนาะนะคะก็ประกวดมาอย่างยาวนานนะคะมาต่อกันที่เรมอัปสร กี่ปีละ
7 ปีแล้วค่ะ
ทุกคนประกวดกันมาคือเจนเวทีขึ้นไปเนี่ยแบบชิลมากไม่มีตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะแต่น้องๆก็ต่อสู้นะคะจนกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือสั่นใช่ไหมหรืออ๋อหนาว <laughs> ไม่ได้ตื่นเต้นนะคะแต่เป็นการหนาวนะคะโอเคค่ะอ่ะยืนต่อกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศลำดับ รองชนะเลิศลำดับที่2ค่ะ พิธีกรมือเย็นเหมือนกันนะเนี่ย ตื่นเต้นนะคะไม่ได้หนาว ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะก็ อย่างที่แจ้งให้ทราบเมื่อกี้เราสัมภาษณ์กันไปแล้วนะคะในนี้มีมัธยม6 1คน มัธยม3แล้วก็มัธยม4ค่ะ ซึ่งถ้าคนใดคนหนึ่งในนี้ ได้รับรางวัล ถ้วยพระราชทานนะคะ จะไม่มี